สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือว่าไม่ต้องแรงกลาง คิดว่า ทุกคนคงเข้าใจอะนะ อันนี้ก็ มารีวิวอะไรเดียว อ๋อตอนนี้เรากำลังจะเย็บกระเป๋านะคะ กระเป๋าทำจาก กางเกงยีนที่เราไม่ใส่แล้วหรือว่าถ้าเราใส่ถึงเราอยากมีเป๋าเราซัดกางเกงยีนไปตัวหนึ่ง ซึ่งก็เอามาทำ กระเป๋านะคะ อยากได้แบบไหนก็ทำแบบนั้นอันนี้ ก็ไม่มีอะไรใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูว่าตัวนี้นี่ อยู่ที่อยู่มายบมานั่งอยู่ ใน น้ำหลังบ้าน เพราะว่าตรงนี้เอาไว้เย็บผ้า เวลาลูกบ่าวรับ ถึงก็มานั่งเย็บผ้าอยู่ตรงนี้ถึงก็มีวิทยุ ฟังเพลง ทำไรมั่งเวลามาอยู่นี่ ก็ตื่นมาถึงก็พาลูกบ่าวไปอาบน้ำแปรงฟัน ถึงก็ แต่งตัวแล้วก็ลงมากินข้าว ข้าวเช้าไม่ใครทันนะ กินไปอะไรก็ได้แต่ว่าเอ็นดูลูกบ่าวเหมือนกันทีนี้ก็ ถ้าตึงก็เล่นกับลูกบ่าวพักนึงถึงก็ ทำกับข้าวเที่ยง แล้วถึงก็กินข้าวเสร็จทีนี้ก็ ประมาณ บ่าย ประมาณ แค่บ่ายโมงแหละก็ไปโรงเรียน เรียนภาษาเนเธอร์แลนด์ที่นี่ เรียนก็ ถ้าว่ามันโรงเรียนบ้านเราก็คงเหมือนกับป.2อะไรแล้วแหละ ก็ฟังรู้เรื่อง ไม่เก่ง เพราะว่าเพิ่งมาอยู่นี่ได้6 เดือนคิดว่าถ้าเกิดว่านานกว่านี้ก็อาจจะเก่งหรือว่าเราออกไปเล่นกับคนมากขึ้นใช้ชีวิตคลุกคลีกับเขามากขึ้นก็เล่นได้เร็วแต่ว่านี่ไม่ค่อยเล่นเก่งเท่าไรแต่ว่าก็เข้าใจว่าเขาเล่นไรคือจะบอกว่าตัวเองไม่โง่ <laughs> ไม่ใช่ ถึงก็ หลังจากนั้นก็ไปเรียนจนถึง 4:40 ก็ขับรถกลับบ้านมาก็ทำกับข้าวลูกบ่าวกินนึงก็ กินข้าวเสร็จนึงก็อาบน้ำแล้วก็เล่น Facebook แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นก็เหมือนเดิมแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นปีใหม่ไง เขาก็เลยไม่มีเรียนแล้วถึงก็แฟนก็ไม่ต้องไปทำงานเขาหยุดประมาณ2 อาทิตย์ในช่วงนี้แหละ ก็ไม่มีเลยก็ไม่มี อะไรพิเศษมาอยู่นี่เหรอมาอยู่นี่นี่ถ้าที่ว่าตีเลยว่า อยู่เมืองนอกต้องไปกินข้าวร้านอาหาร ถ่ายรูปสวยๆ กินสเต็กกินได้พนานั้น นี่ไม่ใคร ได้ไปอ่ะไม่ใครชอบเพราะว่าไปแล้วถึงอ๋อ ไอ้ มันเราสั่งอาหารมาถึงมันหน้าตาดีนะแต่ว่าเรากินไม่ถูกปากไง ถ้าเหมือนบ้านเราพันนี้เราไปนั่งร้านส้มตำเราอยู่แน่นอนว่าเราไม่เสียดายตังค์แน่เพราะว่าเราร่อยอันแต่ว่าของร่อยถ้าเกิดว่ากินแล้วไม่ร่อยถึงว่ามัน ถูกแต่เราไม่ร่อยเราก็ไม่อยากเสียตังค์ใช่ไหม ซึ่งนี่ก็ถ้าเราไปถึงกับเพื่อนดีว่าถ่ายรูปไปเพื่อนในเฟซดูว่าสวยกูกินร่อยไฮโซพันนูพันนี้แต่ว่ามึงกินไม่ร่อยอ่ะ ก็ไม่ถ่ายนะก็ไม่ไปนะ ก็ไม่ได้ว่าใครนะ นี่เรากลัวมากเลยเวลาเราโพสต์ได้หรือว่าแชร์อะไรแบบนี้เพื่อนชอบหาว่าเราไปว่าเขาเลยจริงๆคือเรา พูดถึงตัวเราเองเราไม่ได้ไปว่าใครนะ ให้5 นาทีเลยไม่รู้อัพได้ไหมนะ ถ้ามีอะไรก็ อันนี้นี่ก็ถือว่าพูดระบายระบายไปไร้สาระ and nothing it need belangrijk not very important what I'm saying นิก belangrijk something ภาษา belangrijk มันออกเสียงยากของรอเรืออะไรเนี่ยของเราเนี่ยเราต้อง แปลกว่าเพื่อนอยู่เพราะมันก็เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราจะไม่ออกเสียง มันก็แบบ เวลามันมีเสียงเอสข้างล่างอ่ะเราจะมองข้ามไง แต่ว่าแค่นี้ ที่จริงมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เฉพาะที่นี่หรอก เขา เป็นทัวอะไรแต่เราก็คือไม่ให้ความสำคัญ มันก็ว่ายกตัวอย่างอะยกตัวอย่างไม่ถูกอ่ะนึกไม่ออกแค่นี้นะ